นี่จ้าพี่น้อง โอ้ยมันนั่งอยู่ทางนี้ยุงหลายหลาย ฝนตกฝนตกแล้ววันนี้ยุงหลาย ยุงอายห่วยห่วยกินหยังนี่ ต้มมาม่าใส่หมู ใส่ผักอิใส่ผักอัน ใส่ผักบุ้งพี่น้อง ต้มมาม่าห่อนๆ เด้อกินน้ำกันเด้อทุกคน กินแล้วก็สิกินยา กินนั่นละกินมื้อเช้าได้กินข้าวนั่นละ สิบโมงมื้อเช้า มาจะเกียบกับบ่มีเนาะมาจะเกียบอยู่ไสบ้างฮะ มันจะเกียบสิว่ากินง่ายกว่านี้บ่วะ น้องฟางไม้ตะเกียบที่ยังไม่แกะมีไหมน่ะ โอ้ยมันอาปากบ่กว้างเนาะทุกคนเลย ต้องหันลูกซ้ายโทรมา อัน นี่มันยังว่าอยู่อันมาเอา แกก็บอกเขาข้าวอยู่ดอกว่า ประมาณนั้น สิ้นเดือนไปปลายเดือนนี่ละแม่หลวงปู่แล้วสิหามือบวชให้มาสั่น แล้วกับกับภาวนาอยู่ว่าโอ้ยอย่าให้ท่มกันกับมือไปยี่บนไปตัดใหม่เด้อเพราะว่า หมอนัดยี่บนไปตัดใหม่วันที่ยี่สิบยี่สิบเจ็ดนะ หมอนัดตัดใหม่วันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบแปด น้ำแมลง แล้วบนจะไปนอนอยู่วัด นั้นที่ยี่สิบเก้า น้ำมาเศร้าหลวงปู่ที่พานางรถตู้มากลับมา บวชอยู่อำเภอคูเมือง แต่ยังสิกลับไปอยู่วัด ลูกก็เลยว่าให้แม่ไปนอนอยู่วัดกับแม่ซี่ ให้แม่ไปนอนอยู่วัดกับแม่ซี่คืนวันที่ยี่สิบแปดให้ไปนอนอยู่พุ่น น้ำมาเศร้าตะตีสามตีสี่เพิ่นที่พานางรถตู้ไปบวชอยู่วัดให้ไปถือผ้าไตร ก็เลยว่าพอดี วันที่ยี่สิบเจ็ดไปตัดไหมมายี่สิบแปด ตอนบ่ายก็จะเพิ่นไปส่ง น้ำเสามาก็สิ ตีรถมาทาง คูเมืองบุรีรัมย์มาบวชอยู่พี่ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นบวชอันบวชธรรมยุทธ์แม่ทุกคน ไม่ได้บวชมหานิกาย ธรรมกาย นิกายเนาะ มหานิกายธรรมยุทธ์ หรือธรรมยุทธ์ฉันเข้าเวลาเดียว โทรมาบอกแม่ว่า ให้ไปนอนอยู่น้ำแม่ซีเอา มือวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าก็บวชตะเด็ก วันที่อุปสมบทให้ตะเด็ก อำเภอคูเมืองบุรีรัมย์ ก็บ่ท่วมกันพอดีเจ้าผมก็จะเฮ็ดไปตาม อันนี้อยู่ไปตัดไหมมาแล้ว ก็จังสิได้ไปวัด ย่านท่วมกันอยู่มันหยังเด้พี่น้องย่านท่วมกันย่านมันชนกันนะนะ อืม ยุงหลาย นั่งอยู่ฟังนี่ยุงหลายพี่น้อง เริ่มบวมเริ่มเขียวเริ่มแดงแน่แล้ว ปืนก็จะได้ประคบไข้ มียายหนึ่งแล้วว่า ยายหนึ่งแล้วว่า ตั้งแต่โดนตาลูนี่ทิ้งตั้งแต่ตาลูนี้ทิ้งยายบนเสริมความงามใหญ่เลยนะ ยายนี่สั่งยายบนสั่งสั่งยายบนสิบอกแล้วอยู่ นั่นล่ะทุกคนที่เราเม่นมาแต่ละเม่นอันนี้แค่ย่อยๆนะแค่ย่อยๆนะที่เราเม่นให้ยายบนน่ะ แล้วสีเว่าแบบเม่นแบบไปแต่สั่งแต่สั่งอืม ตามที่เห็นนั่นแหละ ว่ายายบนน่ะ มันนี่กับเขามาเม่นอีกตั้งแต่โดนตาลูนี่ทิ้งเสริมความงามใหญ่เลยนะเสริมความงามเนี่ยนะเนาะ สิเฮ็ดหยังก็เรื่องของข่อยดอกสิทิ้งบ่ทิ้งสิอีหยังก็สร้างแต่ตอนนั้นก็ที่ผมก็บอกแล้วว่าให้ฟังแล้วว่าสิไปเสริมเขาบ่ให้เสริมอยู่กับฝรั่งน่ะ คือถ้าเขามักแล้วมักในตัวตนของเฮาในตอนนั้นแล้ว เดี๋ยวถ้าเราอยากไปเสริมอีกเราต้องถามเขาถ้าเขาบ่ให้เฮ็ดเราก็คือบ่เฮ็ดบัดนี้ยายบล ยายบลบ่ได้มีไผแล้วยายบลอยากเฮ็ดหยังยายบลก็เฮ็ดได้บ่ต้องไปถามไผ บ่ต้องไปขออนุญาตไผอืมหั่นแหละ ก็บ่ต้องมาเม่นแบบเหน็บแนมเกี่ยวโยงไปดอกยายบลบ่ชอบ ตั้งแต่โดนดารุณีทิ้งเสริมความอำนู่นนี่นะไม่ต้องมาพูดไม่ต้องไป โยงถึงเขาดอก สร้างสร้างคนบอกประเภทนี้ คนที่เขาอ่านมันมีความรู้สึกไม่ดี อืม มันมีมันมีความรู้สึกที่บ่ดี จำเป็นอย่างจะต้องโยงไปถึงมาตาลุนี่ทิ้งเลยเฮ็ด ความสวยความงามใหญ่เลยเนาะนู่นนี่นั่น เออมามัก แล้วเราเม่นมาแต่ละเม่นนะยายนี่นะ เราเม่นมาแต่ละเม่นนี่ ไม่ได้เข้าหูเลย เหมือนแสะเหมือนนั่นตลอด อยากได้ผัวฝรั่งแต่พวกสุดท้ายบ่มีผู้ใดรักจริงนู่นนี่นั่นแล้วก็ว่าไป อืม เราเหมือนสมน้ำหน้าอืมอยากได้ผัวฝรั่งแต่สุดท้ายไม่มีใครเอาจริงสักคน
สามไม่ใช่หรอ
ก็เอาไปสารพัดแต่แล้วสิเม่นมาแต่ยายบนก็บ่ได้บอกจักเทื่อเอาไว้ให้มันแทงหูแทงตามันอยู่นั่นแหละแต่ว่ามันก็เม่นมาแทงใจดำเฮาคือกันนั่นล่ะ อืม แต่ยายบนว่ามันบ่มันบ่ดี เม่นแบบไหนมันบ่ดี เป็นหยังคันพ่อใหญ่รู้นี่บ่ทิ้งยายบนสิบ่เฮ็ด มันจะคิดเรามีโอกาสเฮ็ดเราก็เฮ็ดเรามีเงินมีทองพอได้เฮ็ดได้เราก็เฮ็ดบ่เป็นหยัง บ่มีคนมาห้ามแล้ว ตะกี้เราห้ามตะกี้มีผัวน่ะผัวห้ามผัวไม่เฮ็ด ผัวบ่เฮ็ดเราก็บ่เฮ็ดแม่นบ่ล่ะมันเฮ็ดมาแล้วเขาบ่มัก บ่มักเถียงกันนู่นนี่นั่นเขาก็บ่มักบ่อยากให้มันระหองระแหงในเรื่องแบบนี้ แต่ตอนนี้เขาบ่ได้มีไผมาห้ามมาหวงบ่ได้มีไผมาจมมาว่า อยากเฮ็ดหยังเขาก็เฮ็ดบ่ต้องไปโยงว่าเออโดนผู้นั้นทิ้งผู้นี้ทิ้งแล้วเฮ็ดใหญ่เลยนะจังซั่นจังซี่อืม เรื่องของเฮาดอก เม่นกันมันเข้าหูแน่ แล้วก็มี แล้วก็มีอันผู้หนึ่งเนาะว่า โอ๊ยตายุตารู้นี่เสียดายแล้วเนาะไม่ต้องไปบอกหาเขาดอกเสียดายบ่เสียดายเพราะยายรู้นี่นะยายสิบอกให้ตั้งแต่เลิกกับยายบนมาเรามีสามคนแล้ว เรามีผู้หญิงสามคนแล้วเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะถูกใจแล้วคนละ เสียดายบ่เสียดายเขาก็บ่ฮู้นำเขาดอก เขาก็ไปของเขา แต่เลิกกับยายบนมาเราเปลี่ยนไปสามคนแล้วคนหญิงอ่ะ จากคนใดสิเป็นคนที่เราเอาแท้บ่รู้คือกัน ยายบนเฮ็ดคลิป ยายบนเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งให้ ทุกคนได้ชมได้คุยได้หยังเนี่ย มันเป็นมันเป็นการแบบว่า ชีวิตของเฮาแบบนี้มันเป็นอยู่จั่งซี้ยายบนก็บ่ได้มีหยังมากมายทุกคน อืม มีหยังเฮาก็มาเว้าให้กันฟังซื่อๆคนที่ฮักยายบนด้วยตัวตนของยายบนน่ะ เฮ็ดหยังเขาเจ้าก็เบิ่งลงคลิปหยังเขาเจ้าก็เบิ่ง อืม เฮาบ่ได้มาถือว่ามาอวดโอ้เฮาบ่ได้มาถือว่าเฮาอันนั้นอันนี้คือมันเป็นแบบเนี้ยชีวิตของเฮามันเป็นแบบเนี้ยทุกคน การเว้าการจาของยายบนก็แบบเนี้ยตรงๆซื่อๆแบบเนี้ย เราก็บ่ชอบอ้อมค้อมบ่เป็นคนที่แบบว่าเสแสร้ง เราก็ไม่ไม่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวเหน็บแนมกับใคร เฮาสิบ่ไปยุ่งเกี่ยวเหน็บแนมกับผู้ใด เรื่องของเฮาก็คือเรื่องของเฮาชีวิตของเฮาก็คือชีวิตของเฮาชีวิตของคนอื่นชีวิตของคนอื่น แต่มันมีคนมาโยงนั่นน่ะนี่ไปใส่ของไปใส่คนอื่น รถขายปลานิล ลูกสาวกับลูกเขยพากันต้มไก่ หนึ่งไก่สมุนไพรพ่อใหญ่เขาให้ไก่มาตัวหนึ่ง แนวกินเต็มผ้าเขาเลย แต่ว่าหัวหมู แต่ว่าหัวหมูย่างแต่ว่า ปลาทอดให้แม่เต็มผ้าเขาอยู่น่ะ ได้แนวใหม่มันก็สิกินแนวใหม่ไปอีก มันก็บ่เบิดเด้อนี่ทุกคน น้อยเดียวก็บ่เบิดเด้อ จุ่มก็สิรักษา เจ้าของไปสักก่อนนั่นแหละทุกคนเอ้ยไปใส่บ่ได้ ไปใส่บ่ได้ก็รักษาเจ้าของไปสักก่อนซ้ำมันเศร้า ตัดมนตัดไม้แล้วอีหยังแล้วก็จังว่ากัน ขึ้นบ้านสิแซ่บเนี่ยเขาหั่นหมูบางๆ ใส่มาม่าใส่ ใส่อันผักบุ้งพะนะ ผักบุ้งงามงาม ฝนตกใส่มันเอเด้จ้ะ ลมพัดมันหวานลม ยกก็เอาไปให้ หน้าเขา ขายก๋วยเตี๋ยว ถุงบักไงหนึ่ง ปลูกหนานบักไงเนาะ คิดมาทัน กำลังกรอบกำลังแสบได้ตอนนี้ถ้ามันโดนก็นี่มันก็สิ มันก็สิแข็งเด้ มันสิแก่เจ้านั้นก็ออกดอก แต่ท่านเห็นมันออกดอก ยังค่อยหวาน ไม่กินยา ยาสามเวลา นัดตอนนี้สามโมงสี่โมงไปกินอีกรอบนึงก็ สามทุ่ม ก็นอน นอนมันก็นอนไปทุกคน มันนั่งนอนมื้อนี้ยบนไปมื้อนี้ยบนช่วงกินข้าวแล้วไปนั่งเทิง เบิ่งโทรศัพท์เนาะเบิ่งอันนั้นอันนี้หลับ ได้หลับอยู่ ตาหน่อยก็มีแห้งแล้ว อาเป่าเป็นไข่ โรงเรียนก็บ่ได้ไป เบิ่งในแนวกินเนี่ยเจ้าว่าสิกินอีหยัง เด้อมึงจะกินหยังเลิก หืม เลิก ปลาทอดมันต้องมาเศร้า กินบ่เบิดก็สิได้ใส่ตู้ ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ถ้าเวฟเอาทุกคน เสียดายมัน ถ้าเราบ่กินจั่งซี้มันก็สิ ขามือมันก็สิเสียเนาะ ไปกินยาบัดนี้ทุกคนเลย